สูงแรงเดะ
<sighs>
สูง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าเนาะครับเนาะที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องลาครับ มาเการูปเคียงยักษ์ครับบ่แม่นงัวดอกครับมื้อนี้ ยักษ์หรือว่าสร้างก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ได้น้องลามาประคบประงมคือเก่าเนาะครับเนาะ สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเบิ่ง หลังตรงเป็นไม้บรรทัดนอกตรงขาหนา กับบานใหญ่ๆต่างคอหนาๆน้ำไต้หลายๆครับแลนจากลาวนมไปหาต่างคอแข้งขาใหญ่ๆอีกบัดนี้ ลำโตยาวปานรถไฟ สุดยอดครับ ก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับด้วยฝากช่องครับกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิพี่น้องทางไกลทางใกล้ทางไกลเนาะครับเนาะบ่าวโรงงานหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน ทุกหลักทุกอาชีพหลากหลายอาชีพเนาะครับเนาะ อยู่ต่างประเทศในประเทศครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เขามารับชมรับฟัง มื้อนี้ได้มีโอกาสนำสาวงามสาวใหญ่สาวยักษ์ ท้องแรกสาวท้องแรกมาเปิดให้พี่น้องในราคาเกษตรกรราคารากหญ้าเด้อครับเด้อ อย่าพลาดเด้อครับเด้อราคาเกษตรกรราคารากหญ้าสาวท้องแรกครับนี่ ความสูงร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบปุ่นละครับรุ่นนี้ ใหญ่แห้งถึงใหญ่ถึงยาวถึงสาวครับ ถ้าท้องสองท้องสามนี่ใหญ่กว่านี้อีกเลยพี่น้อง <coughs> สาวท้องแรกเด้อครับเด้อท้องกับ KF สามหนึ่ง รับประกันท้องราคาเพียงหกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ หกหมื่นเก้าพันบาทอีสานส่งให้ฟรีครับพี่น้องท่านใดสนอกสนใจโทรเลยเด้อครับเด้อเบอร์โทรศูนย์หกสอง สองหกแปดศูนย์ศูนย์สามเก้า วันนี้เฮาสิมาเบิงอัตลักษณ์ มาเบิงรายละเอียดของงัวตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง <coughs> วัวตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งสิได้เพิ่งสิท้องแรกนี่ครับผสมกับ KF สามหนึ่ง ได้สี่เดือน ใหญ่ ใหญ่จนใหญ่จนเกาบ่ถึงบ่น้องล่ะ
อืม
เฮ้ย
ปวดแขนแล้วมันสูง
ยังเดียวล่ะ ขนาดคนยืนในโน่นเด้อครับนี่เพิ่งจะ โอ้ย
สูงยาวอาดลาด
สูงยาวอัดลาดน้องลาว่า โอ้ยเบิ่งพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจนครับเครื่องโบสด้วยครับเด้อ กระบาลใหญ่นอกตรงขาหน้าแข้งขาใหญ่ ต่างคอหนาย่น น้ำไต้ครับแลนจากลาวนมไปหาต่างคอ นมดีซีเต้าหัวดำดีนะครับเด้อพี่น้อง วันนี้ มาเบิ่งแข้งขาแข้งขาใหญ่ครับ เล็บงาม ยืนอาดเนาะน้องหลาเนาะยาวปานรถไฟครับ อุ้ย ผมบ่ซื้อให้หยังซื้อให้แม่รถไฟไปเลยครับตัวนี้ น้องรถไฟครับถ้าว่าสิยาวปานนี้ นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย ยาวใหญ่บ่มีหม่อง บ่มีหม่องตีดอกครับพี่น้องสสิใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งงาม
อืมสีเต้า
เครื่องโบสเครื่องดำชัดเจนนะครับเด้อ นมซีเต้าบ่นางลา
อืม
น้องลาก็จับได้บายได้เนาะครับเนาะ ความสูงอยู่ที่ร้อย บ่
ท้องกับหยังบ่
ท้อง KF สามหนึ่ง ครับได้สี่เดือนตรวจท้องรับประกันท้องด้วยครับเด้อ เบิ่งรถไถคันนี้นี่ <laughs> มิดไปเลยครับ ถึงว่าตัวนี้งำไปเลยรถไถคันนี้ถือว่าน้อยไปเลยบังมิดไปเลย บ่ได้ใส่มุมกล้องมุมหยางเลยครับเด้อ ตัวนี้คือ ใหญ่โดยธรรมชาติครับ
โอ้มันใหญ่แฮง
ใหญ่แห้งน้องลาใหญ่แห้งบ่ครับน้องลา
ใหญ่แฮง
อุ้ยถ้าไปได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ คนสอนดีใจน้ำเด้อครับเด้อสำหรับไผได้แม่สาวท้องแรกตัวนี้ไปครับผมขอแสดงความดีใจล่วงหน้านำเลย
แม่พันธุ์ เปิดราคาแล้วบ่ เปิดราคาแล้วบ่
เปิดราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท อีสานส่งให้ฟรีพร้อมน้องหลาเบิ่งเดียว เอาเด้อครับเด้อ เครื่องเสียงมาแล้วครับทั้งนี้ก็สิขอจากไปเด้อครับบัดนี้ ก็ขอพี่น้องเด้อครับขออนุญาตเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็สิมา แค่นี้แหละครับแม่สาวท้องแรกท้องกับ KF สามสิบเอ็ด ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทอีสานส่งให้ฟรีเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมกับน้องหลายขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ